มันก็มีพวกมืดพวกสว่าง เออแต่เวลาโปรดมันก็ ล้างทั้งมืดล้างทั้งสว่าง นอกเหนือมืดนอกเหนือสว่าง สิ่งที่มันนอกเหนือมืดนอกเหนือสว่าง ยังได้โปรดไอ้พวกมืดพวกสว่างได้ ล้างทั้งมืดล้างทั้งสว่าง มันก็มีพระมีมาร แต่เนื้อหามหากรุณามต้องนอกเหนือทั้งพระทั้งมาร ไม่พระไม่มาร นอกเหนือพระนอกเหนือมารไม่พระไม่มาร มันมันจึงจะล้างได้ทั้งสองฝ่าย เพราะว่าพระกับมารมันก็มาจากคตินิยม มืดกับสว่างมันก็มาจากทิฏฐินิยม คตินิยมทิฏฐินิยมก็ตัณหาทิฏฐิ ตัณหาในคติอุปทานในคติอุปทานในทิฏฐิ นี่เวลาเราโปรดมันใช้ทิฏฐิโปรดไม่ได้ ต้องเป็นทิฏฐิประเภทล้างทิฏฐิ ใช้สิ่งที่ไม่มีความหมายแม้กระทั่งตัวไม่มีความหมายเองโปรด จะล้างคติล้างทิฏฐิ นิยมของสังสารวัฏได้ ต้องใช้ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองสลายไปเรื่อยๆไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีสลายไปเรื่อยๆไร้ร่องรอยล้างไปเรื่อยๆทั้งฝ่ายมืดและฝ่ายสว่าง ทั้งฝ่ายพระและฝ่ายมาร จนกว่ามันจะไม่มีทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายพระฝ่ายมาร ถ้ามันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอีกฝ่ายหนึ่งมันก็มีด้วยเช่นเดียวกัน มันต้องใช้ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีล้างไปเรื่อยๆ ถ้ามีพระก็มีมาร ถ้ามีมารก็มีพระถ้ามีมืดมันก็มีสว่างถ้ามีสว่างก็ยังก็มันก็มีมืดถ้ามันยังมีอยู่มันก็มี เราก็ต้องใช้สิ่งที่มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีล้างทั้งสองฝ่ายไปเรื่อยๆ นอกเหนือมืดนอกเหนือสว่าง ไอ้ที่ให้ล้างไปทุกประโยคเนี่ย ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันเนี่ยมันก็ไม่มืดไม่สว่างอยู่แล้วมันนอกเหนือนอกเหนือมืดสว่างแล้ว ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันเนี่ยมันก็นอกเหนือพระนอกเหนือมารอยู่แล้ว นอกเหนือตัวนอกเหนือเองอยู่แล้ว เขาเรียกว่านอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเองอยู่แล้ว ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเรื่อยๆมันจะไม่พระไม่มารไปเอง มันจะ ไม่พระไม่มารไปเอง ไม่มืดไม่สว่างไปเอง ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเรื่อยๆ
ก็ต้องมันใช้จิตทั้งคู่
จะไปด้วยกันล้างไปด้วยกัน เพราะว่าไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไง มันก็รวมหมดไงไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี ไม่เป็นมันทั้งเป็นทั้งไม่เป็น ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว มันเป็นเนื้อหาที่มันล้างในในเนื้อหาเองอยู่แล้ว มันเป็นเนื้อหาที่สลายตัวเนื้อหาเองอยู่แล้ว ต่อไปมันก็ไม่พระไม่มารไปเอง ไม่มืดไม่สว่างไปเอง มันจะไม่มีฐานะไง ว่ามืดหรือสว่างมันนอกเหนือสถานะมันไม่มีสถานะถ้ามันมีสถานะมันก็เป็นเพราะเป็นภูมิอยู่ไงเป็นสังสารวัฏอยู่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ อันนี้มันไม่มีสถานะมันนอกเหนือสถานะมันเลยไม่จัดว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นิพพานเนี่ยไม่จัดว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะ นิพพานไม่จัดว่าเป็นอะไร ไม่จัดว่าเป็นอะไร นิพพานไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็น อืม มันก็เลยเป็นเพียงแค่ภาษาเรียก นิพพาน ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ ไหม้ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไหม้เอง นั่นแหละไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ ไหม้ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไหม้เอง นะครับมันไปด้วยกันทุกอย่าง มันจะได้เป็นไหม้ที่ไม่เอาไหม้จริงๆ ให้ไปด้วยกันกับสรรพสิ่ง มันจะได้มันจะได้เป็นไหม้ที่ไม่ใช่การอยู่กับไหม้ มันจะได้เป็นไหม้ที่ไม่ใช่การเอาไหม้จริงๆ ไหม้ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไหม้เอง ให้ไปด้วยกันกับสรรพสิ่งต้องไปด้วยกันกับสรรพสิ่ง ใช้สรุปดับล้างไปใช้สรุปดับล้างไปใช้สรุปดับล้างไปเรื่อยๆ แต่ถ้าไม่แค่ไม่ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นอยู่กับไม่ กลายเป็นไม่เอาไม่ขึ้นมามันจะยุ่ง ก็จะไป drop อยู่ตรงนั้น drop อยู่ตรงนั้นตันอยู่ตรงนั้นอีก ให้ใช้กับสรรพสิ่ง ให้ไปด้วยกันกับสรรพสิ่ง แล้วมันจะไปเป็นไม่ที่ไม่ใช่การเอาไม่จริงๆอืม นั่นแหละ ไม่ที่ไม่ใช่การเอาไม่ ไม่ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เอง แต่นั้นแต่ละประโยคมันก็ล้างกันเอง แต่ละประโยคมันก็ส่องสว่างกันเอง อย่างไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอย่างเนี้ย แม้คุณไม่คุณก็มันไม่ใช่การเอาในไม่ไปด้วยเองเหมือนกันแต่ละประโยคมันก็ส่องสว่างกันเอง ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ไม่เอาไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง นะ ทิ้งแม้กระทั่งตัวทิ้งเอง อย่างเงี้ยไม่เหลือ ไม่เหลือ ไม่เหลือแง่ไม่เหลือบุม แห่งความติดยึดเอาไว้อะไรๆหมดจดไปเอง เรื่องแต่งงานเนี่ย ถ้ามึงแต่งกันไม่เป็นเนี่ยทุกข์ชิบหายเลยนะบอก <laughs> พอชื่อมันก็บอกแล้วว่าแต่งงาน มันแต่งกับงาน ถ้าแต่งไม่เป็นนี่ทุกข์ชิบหายเลย <laughs> แต่มันก็มีหลายลักษณะที่ ต่างกันออกไป โดยวิถีของกรรมบ้าง กรรมในรูปแบบของ กรรมมืดกรรมมั่วบ้างแล้วกรรมในรูปแบบของความสว่างกรรมในรูปแบบของความดี มันก็ มันมันมีอิทธิพลในการจัดสรร ชีวิตส่วนตัวแล้วชีวิตคู่ถ้าชีวิตคู่มันมาด้วยกรรมที่มันดีมาด้วยกันทั้งคู่มันก็ดีไป แต่ถ้าชีวิตคู่มันมาด้วยกันแบบคนหนึ่งกรรมดีคนหนึ่งกรรมไม่ค่อยจะดีทรมานอะไรต่างนั้น ก็เรียกคู่ทรมาน <laughs> คู่ขัดแย้งเลย แต่ถ้าเออ ทั้งคู่เนี่ยมันกรรมดีไปด้วยกันมันก็โอเคมันก็ ราบรื่นไปด้วยกันคล่องไปด้วยกันแล้วแล้วไปด้วยกันแต่ถ้าเกิดทั้งคู่กรรมไม่ดีทั้งคู่ <laughs> ชิบหายแล้วชิบหายอีกเลย ภูมิต่ำแล้วภูมิต่ำอีก มันมีอิทธิพลของกรรมเข้ามาจัดสรร ชีวิต คำว่าชีวิตส่วนตัวก็ตาม หรือว่าชีวิตส่วนส่วนรวมก็ตามหรือว่าชีวิตคู่ก็ตาม อย่างชีวิตส่วนรวมเนี่ยมัน ยุ่งยากหน่อยเพราะว่า มันสารพัดกรรมที่มันจัดสรร <laughs> มาอยู่ด้วยกัน ความยุ่งยากก็จะเยอะหน่อย ก็เลยต้องใช้เนื้อหาตรัสรู้เคลียร์อย่างบอก ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน เคลียร์ เคลียร์ความ balance เคลียร์ความสมดุล เคลียร์ความเสถียร เขาเรียกว่าล้างความเหลื่อมล้ำของกรรม ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเนื้อหาตรัสรู้เข้าไปรองรับสถานการณ์เข้าไปเคลียร์สถานการณ์ ล้างความเหลื่อมล้ำในระบบของกรรม ล้างความต่างล้างความแตกต่างล้างความเหลื่อมล้ำ แล้วมันจะกลายเป็นเหมือนกัน ที่ไม่ใช่อะไรในเหมือนไปเอง มันจะกลายเป็นเหมือนกันที่ไม่ใช่อะไรในเหมือนไปเอง พอไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันก็เรียบร้อยแล้ว ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันเนี่ยมันปรับมันปรับทุกรูปแบบ มันจะกลายเป็นไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันด้วยเองเลยตามนั้นไปเอง มันจบให้ทุกรูปแบบเลยในคตินิยมบ้างในทิฏฐินิยมบ้าง ในความเห็นในความหมายที่หลากหลายทั้งหลายบ้างเนี่ยมันจะจบให้ทุกรูปแบบ ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาอย่างเงี้ยกระจายออกกระจายทิ้งกระจายออกอย่างนี้นะ แค่นี้ ดำริแค่นี้บ่อยๆเวลาที่มันจะต้องโปรดกันแบบนี้ แล้วมันจะคลายช่วยเขาไง คลายช่วยหรือช่วยเขา ถ้าทำเป็นเฉยๆมันก็ไม่ออกมันก็อยู่ตรงเฉยๆนั่นแหละ
อ๋อต้องขายใช่ไหม
เออ ใช่ต้องดำริด้วยอย่างที่หลวงพ่อบอกอ่ะ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปในการก็กระจายทิ้งกระจายออกเลย ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่อีกอย่างเงี้ยพยายามฟังขยันฟัง ขยันฟัง จะได้โปรดสัตว์เป็น ถ้าโปรดสัตว์ไม่เป็นเดี๋ยวจะโดนสรรพสัตว์ลุม อย่างเมื่อวานที่คุยให้หลวงจีนพวกนั้นฟังอ่ะ
ค่ะ
เขาโอเคนะน่ะ เขาโอเคท่านก็ตัดตอนให้หยกขยันแปลเรื่อยๆแล้วจะคล่องเอง
ค่ะก็นานไม่ได้ไปที่สัจธรรมก็เลยบางค
มัน ใช่ มันเป็นภาษาสัจธรรมไง มันไม่ใช่ภาษาน้ำชากาแฟคุยกันทั่วไปมันไม่ใช่แบบนั้น
ำค่ะ
มันเป็นภาษาสัจธรรมซึ่งมันก็จะ พิเศษนิดนึงอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ ถ้าถ้า ไปเรื่อยๆก็จะได้คล่องขึ้น
ก็จะได้
เราเข้าใจแต่ละ
คือมันแปลด้วยมันก็มันก็หลุดไปด้วย
ใช่
ตัวเองแปลตัวเองก็คลายไปด้วย ตัวเองแปลตัวเองก็มีผลไปด้วยหลุดไปด้วยคลายไปด้วยอย่างนี้ ดอก
就是盖着。
เออได้ต้องไหม้ก็ต้องถอยยังไหม้ไม่ไหม้อีก
不的话就得从不和不不中再退出来，这样的话就出来，就会出来，
อะไรอย่างเงี้ยโอเค ออกเลย ออกเลยทิ้งตัวทิ้งออกเลยทิ้งตัวทิ้งออกเลยทิ้งตัวทิ้งออกเลย
就丢掉丢，丢掉丢出来，丢掉丢出去，
สภาวะทิ้งสภาวะออกเลย
受觉丢受觉出去，丢掉丢出去，
ทิ้งตัวทิ้งออกเลย อืมนั่นแหละหลุดพ้นช่วย
这就是帮助脱离，帮助消散，帮助解脱。
คลายช่วยหลุดช่วย ถอยจากตัวถอยเองบ้างอย่างเนี้ยก็โอเค
从退的自身中退出来，这样就已经出来了。
ออกเลย ตัวถอยออกจากตัวถอยเอง
这个退从退的自身中退出来，
อะไรอย่างเงี้ย อืม นั่นแหละมันจะได้ตรัสรู้ช่วยดีๆเด็ดขาด
这样才能很好的、很果决的帮助剪断之。
ถอยจากตัวถอยเองอย่างเงี้ย
从退的自身中退出来，从
ตัวถอยออกจากตัวถอยเองอย่างเนี้ยเรียกว่ามันคลายทิ้งคลาย
自身中退出来，这样的话就叫做
มันหลุดช่วยเลย
消散丢消散，它是帮助脱离的，帮助解脱的。
คลายช่วยหลุดช่วยเลย เวลาช่วยภูมิชั้นสูงอ่ะ
当帮那些高帮这些高维次的时候，不是下维次，是高维次，
ไม่ใช่ภูมิชั้นล่างภูมิชั้นสูงอ่ะ เขาไม่ได้ต้องการบารมี
他根本就不需要你的福报，
เพียงแต่ว่ามันหลุดช่วยกันยังไง
只是告诉他怎么个脱离，
หลุดช่วยกันอย่างไรมันมีอยู่แค่นี้เอง
就是在这个层面上
ภูมิชั้นสูงแต่ภูมิชั้นล่างมันแถมด้วยการต้องการบารมี
高维次，但是下维次的话，你要有福报啊、功德啊，需要这些，所以你是得给
ต้องการบุญบารมีมันก็เลยต้องให้อย่างอื่นด้วย เทน้ำบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
是来倒水啊，这啊那的。
เออภูมิชั้นกลางชั้นล่างแต่ชั้นสูงอ่ะ
那中维次、下维次的话就需要这些，
จะหลุด
但是高维
หลุดช่วยยังไงอยู่แค่นี้เอง
次的话是如何的超脱脱离这样的仅此。
ตัวถอยก็หลุดจากตัวถอยเองอ่ะถอยจากตัวถอยเองอย่างเงี้ย
退的话要从退的自身中也超脱出来，从退中退出来，从退的本质身中退出来。
ตัวถอยหลุดออกจากตัวถอยเอง เราเวลาไหม้ลูกก็ถอยจากไหม้ไม่ไหม้หน่อยมันจะได้หลุดจากไหม้อีก
那你不的时候也要从不和不中不出来，这样你才
อย่าไปไหม้แค่ไหม้ถ้าไหม้แค่ไหม้มันก็คาอยู่ตรงดรอป
从不中解脱。如果你不仅是不的话，它就是盖着压着，
ดรอปมัน drop อยู่มันไม่ใช่ดับจริงมัน drop อยู่ มันอยู่แค่นั้น
它不是熄灭，它是照着。
เวลาไหม้แล้วก็ถอยจากไหม้ไม่ไหม้อีกก็
那不的时候，孩子要从不和不中再退出来，
มันก็จะหลุดจากนั้นแหละ
这样的话就会从中穿透超脱。
ถอยจากตัวถอยเองทุกอย่าง
自身中
ตัวถอยก็หลุดจากตัวถอยเองนั่นแหละอืมตัวถอยพ้นจากตัวถอยเองนั่นแหละ
退从退中脱离，
อย่างนี้มันหมด
这样子的话就
มันก็ดอกบัวที่มันบานทิ้งบานจนหมดทุกกลีบดอก
就像荷花开又开，连个花瓣都会脱落，它就完结。
ทุกกลีบดอก มันหมด อืมทุกกลีบมันมันหมดมันหลุดหมด
个花瓣，一片花瓣都
อืม ตามนั้น
就照此。
อันนี้มันฝันเห็นท่านไง
因为你梦见龙婆
มันเห็น มันฝันเห็น ดีๆเอาหาเด้อ ทุกอย่างทิ้งตัวทิ้งเอง
所有就丢掉丢本身，
เออ ไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่างด้วยโสโยเนี่ย
不要那个不要的本身，而且要所有，
อ่า นั่นแหละ ตัวไม่เอาหลุดพ้นจากตัวไม่เอาเอง
因为不要从不要中解脱，
ดอกบัวก็บานพ้นจากความบานบานหลุดจากความบาน
荷花就是开从开中解脱，开从开中。
สิ่งที่ตามมา